นี่เป็นอาการของเพลี้ยหอยนะครับ ไม่ใช่อาการขาดธาตุอาหาร อาการที่เกิดจากเพลี้ยหอย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง ใบจะลายแบบนี้นะ คุณต้องหายาที่เป็นสารที่เป็นน้ำมันนะครับ ฉีดที่ใต้ใบให้ทั่ว เดี๋ยวจะพลิกใบให้ดู เห็นไหม ถ้าปล่อยไว้จะร่วง ร่วงทั้งต้นแล้วก็เหลือแต่เรียว แต่ก็ยังแตกยอดใหม่นะ อ่า ส่วนนี้ ต้นนี้นะครับเป็นอาการของใบเฉาเพราะขาดน้ำ ถ้าสมมุติว่าคุณทิ้งระยะห่างไว้ หนึ่ง สอง สาม วันที่สี่คุณรดน้ำใช่ไหม วันที่สาม ก่อนวันรดน้ำนะครับ ให้ตรวจดูในสวน หาดูว่ามีต้นไหนที่มีอาการเฉาก่อนถึงกำหนดวันรดน้ำ อันเนื่องจากบางต้นนั้นดินจะยุบตัวแล้วก็ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างดินนะครับ ดินกับเบ้าทุเรียนที่คุณปลูก และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า มันมีปลวกขึ้นมากัดกินรากที่ปลูกลงไปแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีสองลักษณะอาการดังกล่าวก็หาวิธีแก้ไขเสีย อาการเฉาเพราะขาดน้ำจะมีลักษณะใบห่อและเหี่ยวเล็กน้อยนะครับ ก็คือถ้าเทียบกับต้นอื่นแล้วจะต่างกัน อ่า นี่คือต้นทุเรียนปกติ ขนาดใบอ่อนก็ยังไม่เหี่ยวเลย คือพรุ่งนี้ถึงกำหนดรดน้ำ แต่วันนี้ยังไม่รดก่อน แล้วก็ตรวจดูก่อนว่ามีต้นไหนผิดปกติ แล้วก็แก้ไขตรงนั้นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ใช่นะ ก็คือขยับสปริงเกอร์เข้ามาใกล้นิดนึง หรือถ้าให้ดีคุณเอาน้ำมาลดก่อนสักบัวหนึ่งก็ดี แล้วพรุ่งนี้ค่อยรดซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็แก้สปริงเกอร์นี้ให้ถูกเสีย ผมเอาหัวเหวี่ยงออกนะ เพราะว่ามันจะให้น้ำที่ใกล้กว่าแล้วก็ชุ่มดีกว่า